สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอยู่กับแสงแดดครับ นี่ พี่น้อง แล่นไปแล่นเติร์ดครับ เตรียมตัวลงสีดาพี่น้องให้เพิ่นมายกไถยกร่องให้แล้ว ก็เลยไปหับปูซอยมา ปลูกสีดาซอยครับมื้อนี้ วันเกิดติมื้อนี้
จ้ะ
Happy birthday to you อ่ะต้นบักสีดา
ค่ะ ประมาณนั้น <laughs> จ้ะ
ของขวัญวันเกิด
ต้นบักสีดาก็เกิดพร้อมหนูเด้อต่อไปนี้
วันเกิดปีหน้าก็ได้กินหน่วยพอดีต้น
แม่น
วันนี้วันเกิดนางอุ้ยครับพี่น้อง Happy birthday นางอุ้ย เอาก้นหลุมจังหน่อยครับ ขิงว่า ลงเลยล่ะ ของขวัญวันเกิดเจ้า นี่ละ ปีหน้าได้กินหน่วย กบเลย
ออกมาออกฝนลงดก คืออิหยังบ่พอสิได้กินก็ให้มันได้กินเด้อ
ปลูกไม่ยากครับจ้ะ
ว่า
แต่ว่าคงดูแลยาก เราค่อยมาเฮ็ด ความมันเป็นวงอย่างน้อยเวลาหดน้ำมันก็สิอยู่น้ำบ่เราเฮ็ดเป็นคู่สิไว้แม่นบ่
ฝน
ยามนั้นเรา เฮ็ดเป็นคู่บัดนี้เพราะว่าดินทรายมันสิบ่ค่อยซึมน้ำบ่ค่อยซึมได้ไหลหนีอย่างเดียว ตอนนี้ก็ปลูกให้มันลงดินก่อน เพราะว่ามันอยู่นำเราโดนแล้วไปบัดนี้ ประมาณนี้แหละเพราะว่าขุดหลุมไว้ตั้งเมื่อวานแล้วครับ ปลูกเร็วแต่
เป็นหยัง <laughs>
ผู้ใดก็ถามขี่รถผ่านปลูกหยังปลูกหยังเพิ่นน่ะ
ธรรมดา
ปลูกบักสีดาครับ ระหว่างต้นคือจั่งทรง ที่บ่ครับพี่น้อง2.50 เมตร แต่ว่าระหว่างแถวทางข้างนี่3 เมตร 3 เมตรกว่าอยู่ตามร่องรถไถครับ แต่ว่าแถวตรงนี่2.50 เมตรครับ อันนี้พันธุ์ หงเป่าสือ หงเป่าสือมีหงเป่าสือมีเฟิร์นหงมีแล้วก็หงจวนซือครับ3สายพันธุ์ครับ ตอนผมว่าสิปลูกมื้อนี้ เราจะไปเตรียม น้ำมาทั้งหมดของปลูกถาเด้อ
จ้ะ อันนี้ค่ะ สบายมากค่ะ
ลูกไผ่ปลูกสีดาแม่ย่าปลูกผักหอม <laughs> ไปซอยลูกไผ่ปลูกผักสีดาได้พุ่นอ่ะ
ปลูกผักหอมหดผักหอม
มาหดสวยแท้
มันร้อน เลยตัวยามมื้อเช้าก็ยากนำลูกนำหลาน เพื่อสิแล้วไง
แปลงผักแม่ครับกำลังเริ่มปลูก ผักหอมก็เป็นกำลังแตกขึ้นแล้วครับ
เกิดบ่ค่อยดีปานใด
งานผักซี่ผักบัวไว้เถอะ ใส่ขวาหนูครับใกล้สิได้ฮอดฤดูขวาหนูแล้ว
อันพญาศักดิ์ก็ว่าใส่ตัวหนูอันนี้แล้วยังบอกซื้อมาปลูกอยู่
เบิ่งสีดาตัวครับมันเหลียวเบิ่งสิคือส่งทีแท้ ฮ้อน หาบักม่วงบักหยังมาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ม่วงบักลำไยครับน่ากิน สีดาน้องสีดา คนก็ถามได้ดี ปลูกหยังอ้ายปลูกหยังว่าปลูกหยัง ปลูกอันนั่นล่ะ ฮ้อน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  อันนี้หงจวนซื้อมีอยู่10ต้นครับแต่ว่าผมก็สั่ง เพิ่มอีกอยู่ หงจวนซื้อครับ เพิ่นว่ามันดก ฝรั่งไส้แดงไต้หวันครับเพิ่นว่ามันดก หงจวนซื้อหงเป้าซื้อ เพิ่นหงมีครับตอนนี้มีอยู่3,000เพียงใดเนาะ เจ้าของวันเกิด
<laughs> เจ้าของวันเกิดวะ
วันเกิดท่านที่ได้ไปเที่ยวเตี้ย
ก็มาปลูก ก็มาปลูกต้นไม้
แต่ว่าเที่ยวสวนบักสีดาซ้ำเตี้ย
แม่น ยามมันเป็นหน่วยก็พอได้อ้างแหน่ตั่วจ้าพี่น้อง <laughs> ปลูกบ่ยากหลาย
อันนี้เฟิร์นหงมีครับอันนี้ก็ว่าเพิ่นหน่วยดกเพื่อน เฟิร์นหงมีกับหงเปาซื้อได้อย่างละ30ต้น หงจนซื้อได้10ต้น
ได้กินหมากแท้ล่ะ
ไข่ตัว เอียงจังหน่อยอยู่ไปทางตะวันออกจังหน่อย มันเอียง อยู่เงามันไปให้มันมาทางพี่อีก
มันเย็นเนาะ นะ
อยู่เงามันไหม นั่นละ อีกหน่อยนึง พอ ใช่ไหม
<laughs> ยิ้มทำไมอะ
เอา ปลูกเด้อเขาสิหด เพื่อน้ำมันบ่ไหล
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
น้ำมันเหี่ยว
<laughs>
โอ้ไหลคอยครับ ปัญหาตอนนี้คือน้ำครับพี่น้อง เขาสิหดได้แต่ละต้น ต้องเอาฟางมาคลุมข้างหน้ามัน แต่ว่าคันเอาฟางคลุมสิบ่เป็นสวนสนุกของไก่ติ ไก่ก็หลายหลายครับย้านเป็นสวนสนุกของไก่อยู่ แต่ว่าก็ต้องหาแนวมาคลุมคือเก่า
ไก่มาฮอดพี่บ่
มาเด้ไก่พ่อลุงก็มาไก่บ้านนี้ก็มา ไก่หลายอยู่เด้อ ช่วงแดดๆบ่มาแล้ว แลงก็มาเบิ่งเพียง น้ำค่อยครับ แดดก็ร้อน ใช่ไหมเข้าบ้านก่อนกันเลยจ้ะ ไปมันสิดำ
คนขาวเห็นไหนก็ขาวแล้วล่ะ
ปลูกไปจักหน่อยก็จั่งเอาปุ๋ยมาใส่ ขี้งัวขี้ควายมาใส่
เล่นของกันหน่อยแล้ว
น้ำมันค่อย
ใจสิขาดนำน้ำ
หดมันชุ่มๆจังเลย หดกลางแดด แล้วอยู่บักหลายสิปลูกอิหยังใส่ยังสิเบิด เสียดพอกระเทิน
ปลูกกล้วย ปลูกบักม่วง ปลูกบักขะเมา บักไฟ บักลำไย
คนกายไปกายมาก็ถามถามพี่น้อง ปลูกหยังปลูกหยัง บางคนก็ว่าคือบ่คือบ่ มันสิคือบ่พี่น้องคือไหมคนเฮ็ดน่ะ เนาะ บางคนก็แม่นแท้ผู้เฒ่าเจ้าของ
อืม
มันสิบ่เป็นป่าหญ้าบ่ว่าซั่นว่า มันสิเป็นสวนเกษตรให้อยู่บ่
อืม
ย้านมันเป็นป่าหญ้าเด้ว่าซั่นว่าเฒ่าพ่อพ่อใหญ่ศักดิ์ว่า ป่าหญ้าก็ซื้องัวมาเลี้ยงปล่อยใส่ซั่น สิยากหยัง <laughs> ที่เจ้าของเรือนเจ้าของ
อืม
แม่นบ่
มันก็สิเป็นสวนนี่ล่ะเนาะ ถ้าชมผลงานของอ้ายเลาได้เลย <laughs>
เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดเหลืออยู่บักหลายจักสิลงหยังแหน่ดอก ประมาณนี้ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาปลูกสีดา ท่าแดด คอยรอเบิ่งมันเติบโตครับได้กิน บ่ได้ขายค่ะบ่เป็นหยังเนาะ ต่างมันอยู่กับเราไป พวกต้นไม้เราปลูกไว้ลงดินไว้คันเรารักษามันได้มันก็อยู่กับเราไป โดน เพื่อได้ขยายพันธุ์ต่อไป เพื่อเป็นแหล่งรายได้ หรือบ่เป็นแหล่งก็พอได้กินพอได้แจกพี่แจกน้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวหนองบัว แดดฮ้อนแล้ว นี่นั่งไป เข้าบ้านซะไปแดด พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามมาซื้อบักซีดาบ่าวหนองบัวได้พี่น้อง
เนาะ <chuckles>
ให้มันเป็นหน่วยกันส่งขายทั่วประเทศ
นี่ สู้ได้เด้อ
หน่อไม้ก็ยังมีนะครับ หน่อไม้ก็ยังขายอยู่หน่อไม้ก็ได้ ถ้าอยากกินหน่อไม้ก็สั่งมาได้ครับ ปลูกไผ่บ่หน่อไม้ขายบ่เหรอข้างหลังไหม ลงไผ่บ่ หากล้วยมา ปลูก
ข้าวน้ำหอม
หอมกล้วยข้าวเป็นดิด เฮ้ยฮ้อนให้ฮ้อนขาเนาะ
เอาล้างหน้าแล้วมัน
ก็นี่ฮอดแรงฮอดแล้วบ่ ไหลคอยเนี่ย
ตอนนี้โดนเนาะ
มุมจอบาดาลดอกได้จอแท้ น้ำซำนี้มันใส่อยู่เฮียนสมมุติเฮ็ดเฮียนหอมาก็ใส่บ่พอใส่เลย